พาไปดูชีวิตของพี่กู้ภัย คือมันต้องอุทิศเพื่อสังคมจริงๆนะคะ บางทีกินข้าวยังไม่ทันอิ่ม นอนยังหลับไม่เต็มตื่นเลยนะคะแต่เมื่อสัญญาณมาต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทุกเมื่อ
อืม
ไปติดตามได้เลยในเรื่องดีๆ We Share ค่ะ
We Share
คุณผู้ชมดูนะนี่พี่ๆกู้ภัยเนี่ยอาสากู้ภัยเนี่ยอุ้ยข้าวร้อนๆเลยเห็นไหมควันเนี่ยซุปเซิบอะไรเนี่ยตักข้าวตักข้าวแบ่งกันเลยแบ่งกันเลย ปรากฏสัญญาณดังทำไงอะคะ
นี่
ลุกค่ะไม่ต้องกินกันแล้วลูกเอ้ยนะ สวมเสื้อเครื่องแบบและพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะคะ
ครับผม
นี่เป็นภารกิจระหว่างที่อาสากู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์จุดบ้านปึกวัดใหม่เกตงามอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีกำลังตั้งวงกินข้าวพอสัญญาณมาปุ๊บเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุรถชนกันมีคนเจ็บหลายคนพอฟังจบอะค่ะลุกเลยปิดจานกับข้าวรีบแต่งเนื้อแต่งตัวออกไปทันทีพอไปถึงนะคะไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ชนกันสองคันนะคะคนเจ็บนี่นอนกลางถนนเลยก็เลยรีบปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลถึงมือหมอทันเวลาเรียกได้ว่ารักจะทำงานจิตอาสาโดยเฉพาะกู้ภัยต้องพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะคะเพราะทุกนาทีคือความเป็นความตายของผู้ประสบเหตุอะดูสินึกสภาพเราหิวอะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหเพื่อนตักข้าวมาร้อนๆอะนะกำลังจะซุปน้ำซดน้ำแกงเลยอะปรากฏสัญญาณดังอะค่ะ
อืม ครับผม
ต้องวางช้อนส้อมก่อนนะคะแล้วออกทำหน้าที่ และถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากส่งต่อนะคะมาเลยที่เรื่องดีๆวีลแชร์ของเราส่งมาได้ผ่านทาง Facebook MONONews นะคะ ไลน์ Good Morning Thailand หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจออยู่ตอนนี้ก็ได้เลยค่ะ
ใช่ครับจำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเคยนำมาเล่าในช่วงเรื่องดีๆ We Share กู้ภัยเขากำลังจะอวยพรวันเกิดเลย Happy Birthday to you ปรากฏยังไม่ทันจะเป่าเทียนดับเลย
อ๋อเค้กหล่นด้วย
เค้กหล่นด้วยนะ มีเหตุพอดีเลย คนที่เขาเป็นกู้ภัยกู้ชีพต่างๆนี่เขาบางคนเป็นจิตอาสาเสียสละนะฮะคุณผู้ชมฮะดังนั้นเราก็ถือว่าสปิริตของเขาแรงกล้ามากรวมทั้งที่นำมาเล่าวันนี้ที่ชลบุรีนะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะกู้อาสากู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์นะครับผมจุดบ้านปึกวัดใหม่เกตงามอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งคนที่ดี
ค่ะ อ๋อต้องชื่นชมอ่ะ
ต้องชื่นชมเราอ่านซ้ำอ่านย้ำได้ฮะแต่คนร้ายนะฮะอ่านครั้งเดียวก็พอแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเพราะบางทีนะเออไม่อยากให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับคุณผู้ชม